สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมือนี้กะ มาขายขนมปังเด้อค่ะ <laughs> ขายขนมปังหมูกะหมูหมูกระทะพร้อมละการรีบเด้อค่ะ เอาไปใส่ละรีบ
เอามีวิว
โอ้ย เดี๋ยวไอ้มาอันกินหมูกระทะ
กินแล้วไม่หลุด เออ
ละกะนี่ค่ะรีบงามๆเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะ อันช่องทางติดต่อนะคะกะ ปักหมุดไปเรียบร้อยนะคะ พี่น้องผู้ใดอยากได้ลิปงามๆนะคะ นี่คือเมนี่ท่าอยู่เด้อค่ะ กินหมูกระทะสิกินหมูกระทะเด้อค่ะนี่ กะบ่ได้เอาขาต้องกล้องมาเนาะจ้ะเนาะ
เผื่อถ้วยไอบีด้วยมาเอามาเผื่อที่บีได้ลูก
<coughs> บ่ได้เอาอันขาตั้งกล้องมาจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะมากินน้ำกัน
เอาเอาขวดเปล่าเกาะน้ำมาเมื่อกี้
เออ เอา ที่ช้อนพี่อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่
มาจ้ากินหลายคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะเอาใหม่ ว่าคือสวยแท้สวัสดีจ้า
ค่ะ
นุสาวเกาหลีเหรอ นั่นหนุ่มเกาหลีเหรอ
อันนี้อ่ะพม่า
อันนู้ <laughs> เฮ็ดหมูกระทะกินจ้าพี่น้องจ้าอยู่ร้านขายอัน ไอ้นมปังนะคะ นี่ละค่ะ
หืม
ก็เลยเก็บคลิป งามๆสวยๆว่ามีแต่ผู้งามๆแม่น้องเฮอ
อืม
มีแต่คนงามๆพี่น้องจ้า
อืม
อันนี้เป็นแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้ก็สีต้มต่างหากนะคะ อันนั้นก็สิเป็นย่างเกลือระวังมันใหม่เด้อนั่น
เออ
เอากินกินค่ะ กินกินกิน
เอา
กินเรื่อยๆ
มาเอาผักผักไอ้ขึ้นสายมากันใช่ไหมเอาลูก
เอาโฆษณาลิปให้หน่อย
อืม
คนสวย
มีเออ
เจ้าของแบรนด์
เขินเด้ไม่ใช่ไม่เขิน
เอา
พูดไม่ออก
เจ้าของแบรนด์ลิป <laughs> เบิ้งพี่น้องเจ้าของแบรนด์ลิปแม่เบิ้งเขินสวย โอ้ย จังใดสิได้ขายเนาะบัดนี้
เขินเด้
เอา กี่บาทอะไรก็ว่าไป เอาพี่น้องนี่
มันเป็นของอะไรนะ
มีวิว
มีวิวจ้ะเป็นลิปของมีวิวนะจ๊ะติดทนติดนานมีสีนูดสีแดง ให้เลือกได้เลยค่ะ
มีห้าสีให้เลือกใช่ไหม
แท่งละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
เก้าสิบเก้าอืม
เดี๋ยวจะ
ลูกค้าจ๋า
กินน้ำให้ดูเอาไม่มีน้ำเดี๋ยวให้ดูนะคะ
แม่ทุกคนมีวิวทั้งเพ
อ่านี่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 อันนี้น้องทาใช่ไหมจ๊ะ
อืม
ได้จ้ะ
โอเค
ได้สี ศูนย์จุดสาม
สวยมากเลยนะ
อืม
สวยสวยผู้ใดสนใจก็สอบถามได้นะคะ
จ้า
โอเค อุ้ย พี่น้องเอ้ยพรีเซนเตอร์คือสวยแท้
ไม่เราจะกิน
กินเสร็จก็พากันไปวิ่งกว่าไป วิ่งมาอย่าบอกว่าหิว หิวต่อเด้ มาเด้อค่ะ พี่น้อง
เอางูมาละ
ไก่แน่
กุ้งตัวใหญ่ๆตัว
ยับโจเนี่ย
เออ แย่งกันกุ้ง
นี่ มันเออไม่ใช่ด้อย พี่อะตรงนั้นน่ะพี่อะต้มกระดอดเลือด ตัวตัวเลยนะกูคิดเด็ก
นะ
นะใจสู้ไง โก้กินหมูกระทะไหม
ให้เขาลงจากรถก่อนก่อนเลย
กุ้งใหญ่ดีว่ะ
อันนี้โสดเด้อจ้าโสดผู้ใดยังหาผู้สาวอยู่ เจ้าตาย หัวใจดีไหม
ประมาณ
เอาประมา เพราะว่าคนตายใจดำใจไม่ใจไอ้นม
ไม่จ่ายค่ะ
อืมไม่ใจ
คนใต้ใจนักเลงใจถึง
อ้าวแม่แม่
กินส้มตำกันเนี่ย
หมูกระทะ
ปกติจะกินส้มตำอะไรใช่ไหม
ไล่สดเลยนะ
ไม่เป็นไร ธรรมศาสตร์ คลิปหนูธรรมชาติพี่
ขึ้นมาแม่สามครั้งเหรอ
นี่แหละของอ้วน
ผู้ใดมักหมูวะคือนัวดีแหละ
เบอร์หวานไม่ได้นะ
นะ
หมูแทบไม่ต้องลงน้ำจิ้มเลย
ใช่นัวเนาะ คือรสเบอร์บอก
มาแล้ว
มันสวยนะ
เอานี่ถ้วยเตรียมไว้ให้แล้ว
ได้ก็แบบมอบนางในบ้านคนอีกก็มึง
หม้อเลยนะ
ไม่ คุณกลับมาเดี๋ยว
มิวก็เพิ่งไปทำมาเหมือนกัน
ไม่ถึงเดี๋ยวหมู
มิวก็เพิ่งไปทำมา
ไปตัดพุ่มเดี๋ยวว่าพุ่มมันไม่เป็นของไง
เออ
ไม่เป็นไรจ้างมาเลยเดี๋ยวบุฟเฟ่
ไลฟ์สดอยู่
พี่ดีดูน้องคลิปก่อนดีหน่อยคนช่วย
คนสวย
สวัสดีค่ะ เพิ่งมาค่ะอาจจะหมูสักสามกิโลก็ไม่แน่
จัดไปค่ะจัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเป็นข้าวหน้าคนนกแก ไม่คุยจะได้กินกันได้ มันจะได้กินเยอะ
นี่อันนี้แบบต้ม
เร็วดีนะสั่งไอ้นั้นมาแบบว่าจะกินส่วนตัวไม่น่าหม้ออันเด่นผู้ใหญ่มันไม่ค่อยกินเราก็ไม่เอามา นั่นนี่นั่นน่ารักเลย
อ๋อหมูกระทะเหรอ
เออแต่ไม่แต่หม้อนอกเออแต่หม้อนอก แกะหม้อ เออกินน้ำซุปหวานนะ
ผักหมดยัง
ผักมีเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่ให้
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ผู้ใหญ่กินราดหน้าแล้ว
อันนี้ต้มผักต่างหากเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นอันนั้นมันเป็นหมอย่างนะจ๊ะกินหลายคนแซ่บๆเนาะ
เออ
ทวงสร้างทวงสร้างแย่งกันกิน
พอได้ชิมกันนะไก่ขน เดี๋ยวซดน้ำก่อนนะ พอได้แรงนะ พี่ดี น้ำร้อนๆบานี่ก็พอได้แรงไง
อืม ได้เลยงั้นได้รวมเลือดสุดๆ <laughs> กินบู้ก็ได้ ได้
นานลำไม่พลาดค่ะตอนนี้ปวดผักนะคะ
อืม
กินจานไปค่ะ
ซดน้ำก่อนค่ะ
กินลงไปค่ะกินลงไปค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะจะไปเจอห้าป่าโตวันเย็นนะคะไม่ต้องตกใจนะคะ
วันเย็นเจอกันท่าป่าตอนนะคะน้ำหนัก
บอกไปกัน
ณตอนนี้น้ำหนักขึ้นไปเลยห้าโลค่ะ
แสดงพัฒนา อืม
น้ำจิ้มไก่
อุ้ยเยอะนะคุณ
เยอะยั่วนะจ๊ะ
บอกว่าเยอะนะบุญลงไหม บุญลงก่อนนะ
ไฟ กุ้งโตบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อะไรนะที่ได้รางวัลอะไรนะทายเลขสอง
สองตัว
สองตัวเหรอ
ตัวเลขท้ายสองตัว
จะจูแล้วเหรอ
ทายเลข สองตัวว่าสั่นพูดอันในหัวพี่น้อง
โอ้ดีก็ทายดีใจสองสามแหมไอ้เพื่อนบุญเองไม่ทาย
อ๋อ อืม เข้ม
มึงนี่กินตลอดเวลา นี่น่ารักนะ
หนูก็ชอบนะพี่ดีแบบอะไรแบบอย่างนั้นอะเล็กๆ
อืมได้เดี๋ยว
น่ารักดี
เก้ากับแม่แบบนี้
มีวัคซีนเมื่อวาน วันนี้เนาะ
อ่อนแอวันนี้
เออวันนี้อ่อนแอหลับ
รอบไหน
เมื่อคืนเมื่อวานดี
ไม่ได้
ใช่ ต้องกินยากไม่ต้องกินในหน้าในหมาน้ำตอนที่กินน้ำเยอะๆเลยลูก
เป็นร่มเมื่อคืน เมื่อคืนเป็นลมเบื่อเอาอยากร้องไห้เลยเมื่อคืน
ไม่แต่บางคนมันหลังไอ้มันไม่เจอเข้มข้น
ตอนเช้าแกไม่
แก
แกไม่ค่อยกินน้
ใช่ไหม
แกไม่ค่อยกินข้าวด้วยเหลืองของเหลืองอ่ะ
เออลำบาก
เมื่อคืนมันลมเบื่ออยากร้องไห้ ถ้าบอกอดมากเลยอดนะอยู่เงี้ยแต่ว่าแกอุดมสมบูรณ์นี่แต่ไม่กินเองเอาแรงแล้ว
ำต้องบังคับให้กิน
เออ
โอ้เดี๋ยวไม่ค่อยกินข้าวนะ
ต้องบังคับเนี้ย
ก็เราต้องตั้งอายุ
สงสัยเราจะเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เอ๊เอ๊เอ๊
นี่กินจนนะ ต่างคุณทำมาเพื่อกับข้าววันนี้ว่าจะทำปลาหลอนเนี่ยมาให้ไม่ทำดีผู้ใหญ่แมวหนองคาไม่เดีย บาบนสวยต้องไม่มีความเรื่อง
ปลาล้นปลาล้นที่พี่ทำมาเหรอ
อะไรอะไม่
ปลาล้น
ปลาหลงทางใต้แน่เนาะ
ปลาหลงทำได้
มันปลาเปรี้ยวป่ะ
ปลาเปรี้ยว
อืม
ไม่ใช่ปลาเปรี้ยวทำเวลาทำปลาเปรี้ยวเนื้อเละทุกที ซื้อปลาหัวกวดแดดเดียวมาทำ
เออ อ๋อ
ไม่เค็มจัดอร่อยได้กินเนื้อ
ที่เขาใส่กะทินั่นไหมล่ะ
ใส่กะทิใส่ขมิ้น
อ๋อ เออ
ใส่ข่าหอมตะไคร้
เออนึกนะนึกนึกภาพออกแล้ว
เออคล้ายๆต้มขา แล้วก็ใส่ต้มควาย
คล้ายๆปลา คล้ายๆปลาหัวขวด
ใส่ต้มควายอะเนาะ
ไปไหนเดี๋ยวไปตอนนั้นมันก็
โอเคค่ะ ใครใครใช่ติดพุงก่อนเดี๋ยวฉันจะเป็นนะคะเป็ด
ธรรมชาติ
เมื่อกี้ไอ้ไม้ลงมาพอดีครับ
เอาหมูมาหย่อนมาเลยหย่อนมาเลยเดี๋ยวพี่จะเคลียร์ให้
เมื่อวานใครลงมาหายังเพลงคอมเมนต์อยู่อะ เมื่อกี้ลงไหมมั้ยไม่เห็นคอมเมนต์
นะ
ของกินอยู่ไหนได้ตอนนี้
มาทำเรียบร้อยแล้วทำอะไรนะ
เอาอยู่กรุงเทพจริงเหรอ
นะคะ
อยู่กรุงเทพจริงเหรอ
นั่นมาเยอะป่ะ โอ้ย กุ้งสดจริง กุ้งสดกุ้งสดกุ้งเลี้ยงเหรอ
ไม่ค่ะ
เลี้ยง
แบบอันนี้นะ
แต่ว่าเมื่อคืนหนูพาไปทำไอ้กุ้งใช้น้ำปลานิดนึงโอ้ยสด
รสนะ
นิ่มเลย
ฟางเขาเองมั้ง
กุ้งหน้าถ้าว่าแกะยาอันน่าคือกุ้งสด
ไอ้เปลือกโหไม่ได้นะ
ถ้าเปลือกรุดมาแล้วอันนั้นน่ะคือกุ้งหนาว
โอ้ยตรงนี้ปลาก็มันเลยเว้ย นี่ค่ะ ดูหน้าคนกินด้วยนะคะ
ตัดเล็บเป็นค่ะแม่
ค่ะ ไม่ได้ก่อนก็ปล่อยเขาตรงไหนก็เห็นบ้าง
น้องอันนั้นนี่คนนี้มั้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบซื้อตรงนี้
อยากกินกันอย่างเดียว
คนละคนละคนละนั่นแหละที่คนละถุงนี่ก็
โอ้บ้าง
ไปคนละคน
นี่ก็ แต่ว่าเอาไปจะถุงด้วยบูกันนะ
เอ็นดูจีดีเรายื่นกิน
ไม่ผือหนังหลังวันเนี่ยจะได้ไปตัดผมหลับโงกโงกมันนี่เกี้ยวเอง
อ๋อไปไปทำร้านนั้นนะนะ
เดี๋ยว นั่นเกี่ยวเนี่ยมันทำเราเรารู้ใจเรามัน
อ๋อ ใช่ใช่มีคนเขาไอ้นั่นอยู่
ป่านนี้นะนี่วังนี่เออไม่อยากจะปล่อยให้ตรงไง ร้อนด้วยโควิดด้วยไม่อยากทำหน่อยหมา
หนูว่าจะไปตัดอยู่เหมือนกันแหละที่ดี
โอ้มันตัดเก็บทรงสวยเม ตั้งตัดสระใดเรียบร้อยแล้วหกสิบบาท ถ้าหลานเมเกอร์นั่นไม่ให้ไปจ้าไอ้ร่องร้อยห้าสิบ
นี่พี่น้องจ้า อันนี้สดกินผักเพราะได้มีแห้งท้อง ด้วย
อืมเอ้ยแล้วแม่กันเลี้ยงด้วยนะ
เดี๋ยวหนูจะเปิดร้านเสริมสวยกำลังนี้นะหนูนุ่นนะ
อันนี้ก็สิยาวโพดแล้วเนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า
นู่นก็
ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ยมันเริ่มจากทุ่งเลย
บ๊ายบาย